เอาสวัสดีครับ มารับรถครับนี่ แอล ซี ห้าศูนย์แปด โอ้สูตรไหนครับช่างเทคนี่ โอ้ติดไม้แต่หนู มีไม้ติดอ่ะ ฮะ ดึงออกก่อนไหม ไม้ไม้ เออ โอ้นี่มืออาชีพ นี่นะครับสภาพสวยๆนะครับ ใครสนใจนะครับนี่ทักมาครับ นี่รับประกันโดยช่างเทค แท็กเตอร์ นี่อู่ช่างเทคนะครับมาดูแลให้ นี่รถคันนี้ผมมาดูด้วยสายตาผมก็ถือว่า ผ่านนะครับแต่ว่าไม่มั่นใจก็เลยให้ช่างเทคนี่มา มาดูให้ ช่างเทคบอกว่าเดิมๆป๋าจัดเลย เอาตามคำเรียกร้องเดี๋ยวเราไปล้างนะครับไปล้างไปเช็ค ระบบให้ดีกว่านี้ นี่ท่านใดที่สนใจนะครับ คันนี้ แอล ซี ห้าศูนย์แปด นี่ก็เป็นรถทีมงานอู่ช่างเทคนะครับ แท็กเตอร์ อู่ช่างเทคแท็กเตอร์ เดี๋ยวมาดูวิธีการขึ้นนะครับการขึ้น นี่นะครับสิบสองล้อ นี่ เราไม่รู้วิธีนี่ก็ขึ้นยากลงยากแต่นี่ช่างเทคเขาประสบการณ์เขาโชคโชนนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูว่าสเต็ปเขา โรตารี่มัดข้างหน้านะครับมัดข้างหน้า โรตารี่เดิมๆสวยเลยครับ น่าจะลงดินไม่ถึงร้อยไร่ อันนี้ ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับติดต่อมาได้ นี่ อะ เอาเริ่มมือมาเดินมา เดินมาเดินมา มา ว่าติดเหรอเอาเลยเลยเลย ว่าเทียบเต็ง เออเอา เอาเลยเออ ได้ได้ได้ เอา โอ้ไม่กล้าขับขึ้นหรอกผมนี่ เลยเลยเลย ชาวไร่ชาวสวนนะครับนี่ประหยัดมากเลยคันนี้ อะไรคูโบต้าไม่ต้องห่วงนะครับมี อันนี้เป็นรุ่น แอล สี่ ห้าศูนย์แปด นะครับนี่ โรตารี่นี่ก็ถือว่าไม่เอี่ยมอ่อง ดักรอยเด้อ่ะนู่นลึกเงี้ยแต่เองลึกเลยเงี้ยเดินหน้ามาเองเดินหน้ามาเลย นี่นะครับ เอาขึ้นแบบเอ๊ะเอ๊ะมานูเลยยางเลย ฮะ ใบมีดนี่ นูเลยยาง อ้อยนูเลยยาง ฮะ อ๋อให้เขา อ๋อเออ เอ้ยเดินหน้าเอง เดินเดินหน้า เดินเดินยกก่อน เดิน เลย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  เลยอีก อีก อีก เอาลง ว่าเด้อยกยกก่อน ยกยก เออยก ลึกท่าน ลึก ยก ยก
แต่กินข้าวแจง
เด ยก โอ้ยจั่วละนี่ทุกคนเออเอา
เราผัดสุก
เออ ฮะ โอ้เหลืออีกอีกอีกคันหนึ่งวะ เขาบอกว่าข้างหลังนี่ใส่ได้อีกคันหนึ่ง เดี๋ยว รอชมนะครับ เพราะว่าเราจะเอาไปที่นี่ ทีมงานเรานะครับ ทีมงานดัมซิ่งดินระเบิดหรือว่าทีมงานเสียศูนย์ทุนเยอะ หลังคาแตกหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไร ตามสภาพตามอายุการใช้งานแต่สภาพรวมๆนี่ก็คือที่ว่าสุดจัดครับคันนี้รถไถ นี่ท่านใดที่สนใจเอาไป ลุยสวนลุยนานะครับท่านใดที่ มีงบน้อยนะครับราคานะครับเรา ว่าว่าอยู่ที่สองแสนห้าหมื่นนะครับต่อรองนิดๆหน่อยๆได้อ่า เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจนะครับ มาดูมาชมกันได้นะครับที่ ร้านก๊อปคิดขายส่งหรือว่าสำนักงานของเรา นะครับเสียศูนย์ทุนเยอะ พรุ่งนี้ก็จะเอาไปลุยงานเลยครับเอาไปลุยงาน เราจะลุยงานแล้วก็ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูนะครับ การทำงานเดี๋ยวจะไปปั่นโรตารี่เอาโรตารี่ไปปั่นแล้วก็ไปปรับพื้นที่ ให้กับ ฝรั่งนะครับเขาจะ ปลูกกัญชา นี่ เขาบอกติดต่อนัดกันวันพฤหัสครับวันพฤหัส พอดีเราก็มาซื้อรถพอดีเลย ส่วนเจ้า เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ ของเราก็ยังอยู่นะครับยังอยู่กับทีมงานเรา อันนี้เราเอาตัวเล็กไปประจำการนะครับ ถ้าใครสนใจหรือว่าอยากได้เอาไปใช้ต่อเราก็ขายนะครับ สองแสนห้านะครับต่อรองกันได้ คันนี้ มาก่อนได้ก่อนนะครับอย่าตัดสินใจช้าของดีมีน้อยนะครับ สวยไหมช่างคันนี้ดูแล้วสภาพรวมๆเดิมเดิมครับเดิมเดิม
สวยครับผม โอเคเดิมๆครับ เดิมโรงงานเลยครับ
เดิมโรงงาน
อันนี้ก็มีแค่รอยตัดท่อนคลัตช์อย่างเดียวครับเครื่องเดิมเลยไม่เคยแกะเลยครับเครื่อง
อ๋อตัดท่อนขา อ๋อนี่เครื่องเดิม แต่มี
นิ่ม
นี่ใช้กันยาวๆเลยเนาะ
ยาวเลยครับ มีแค่โรตารี่น็อตไม่เคยแกะ
อ่าโรตารี่ครับน็อตไม่มีแกะนะครับนี่มีสีถลอกลงนิดเดียว นี่
เนี่ยดูน็อตเนี่ยน็อตเดิม
โอ้นี่น็อตเดิมๆครับนี่ ไม่มีการแกะ นี่ อ๋อรัดอย่างดีครับเพื่อความปลอดภัย ใครที่สนใจนะครับมาดูได้นะครับที่ร้านก๊อปคิดขายส่งนะครับเดี๋ยวเราจะไปลง นะครับล้างให้มันดีแล้วก็ ใครที่สนใจนะครับราคาเราก็บอกแล้วนะครับ ต่อรองกันได้ ต่อรองกันได้ ยี่สิบห้าต่อรอง เอาใครมาก่อนได้ก่อน เอามายกเอานู่นขึ้นก่อนล่ะ ฮะ ยก เออ เดี๋ยว ยังมีของแถมอีกชุดหนึ่ง นี่นะครับคอไอไอไอตัว ตัวเนี้ยแกไม่ให้ แต่ตัวนี้แกให้ไปพอดีเลยเราจะไปขนเวลาย้าย รถไถเดินตามนี่จะเอาขึ้นนี่เลยครับ เอาขึ้นนี่แล้วก็มัดแล้วก็เอา รถไถยกนะครับเอาไปสูบ เดี๋ยว นี่ขึ้นไปก็รอเลยครับ เดี๋ยวไปอาบน้ำให้สะอาดสะอาดอีกนิดนึง นี่ระบบ โอ้ ช่างเทคนิคใช้ระบบไฮเทคเลยครับ บันไดแข็งแกร่งนะครับทำเอง รถก็ทำสีเก็บมานะครับสวยครับ นี่นะครับอาชีพที่จะต้องมีนะครับเครื่องจักรกล เอาส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ